พระธรรมอิสยาห์บทที่สี่ ในวันนั้นหญิงเจ็ดคน จะยื้อยุดชายคนเดียว และกล่าวว่า เราจะหาอาหารกินเอง และจัดหาเสื้อผ้าสำหรับตัวเราเอง ขอเพียงแต่ให้เราใช้นามสกุลของท่าน ช่วยลบล้างความอัปยศให้เราด้วยเถิด ในวันนั้น กิ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะงดงามและเปี่ยมด้วยราศี ผลแห่งดินแดนนั้น จะเป็นเกียรติสิริและความภาคภูมิใจของชาวอิสราเอลที่เหลือ เขาจะเรียกบรรดาคนที่เหลืออยู่ในซีโยน คืออยู่ในเยรูซาเล็มว่า วิสุทธิชน คือทุกคนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนพลเมืองเยรูซาเล็ม องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงชำระล้างมลทินของพวกผู้หญิงซีโยน จะทรงชำระคราบโลหิตจากเยรูซาเล็มโดยวิญญาณแห่งไฟและการพิพากษา จากนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงสร้างกลุ่มเมฆควันในยามกลางวัน และเปลวไฟลุกโชติช่วงในยามกลางคืนเหนือภูเขาซีโยน และเหนือบรรดาผู้ที่ชุมนุมกันอยู่ที่นั่น เหนือสิ่งทั้งหมดเหล่านั้น คือพระเกียรติสิริของพระเจ้า จะเป็นเพดานฟ้า เป็นร่มเงากำบังความร้อนระอุในยามกลางวัน และเป็นที่ปกป้องและที่พักพิงจากพายุและฝน